แสดงถึงสถานะ การผลิตไฟฟ้าจากระบบโซลาร์เซลล์ ด้านบนคือไฟจากโซลาร์เซลล์ กำลังผลิตทั้งหมด เก้าจุดห้า กิโลวัตต์ ณ ขณะนี้ผลิตได้ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ ไฟบ้านใช้ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์ ดึงไฟฟ้าหลวงมา เก้าสิบ วัตต์ เพื่อเป็นการเลี้ยงระบบอินเวอร์เตอร์ จะเห็นได้ว่าถ้ามีการติดตั้งอย่างถูกต้อง ท่านสามารถจะ ใช้ไฟฟ้าฟรีจาก แสงแดดได้ และถ้าใช้แผง โมโน ซึ่งมีประสิทธิภาพสูง ท่านจะสามารถได้รับพลังงานตั้งแต่ หกโมงเช้าจนกระทั่งถึง หกโมงเย็น สนใจติดต่อสอบถามหรือมีปัญหาเรื่องโซลาร์เซลล์ inbox มาถามเลยครับ